ทำด้วยทำที่บ้านทำทุกอย่าง homemade คือทำที่บ้านตัวเอง hard made ทำด้วยใจ handmade ทำด้วยมือ สี่ร้อย สำนวนสำเร็จรูปแล้วก็ พันสองร้อย คำศัพท์พื้นฐานนะคะ โอเค อ่ะ กลับมาที่คำวิเศษ ร้อย คำนะ เมื่อกี้ถึงคำว่าอะไรแล้ว อามาริ อามาริเนาะ อามาริต้องจำว่าอามาริแล้วก็ไนด้วยนะจำไนไปด้วยนะ อามาริจะคู่กับไนจะแปลว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยจะหนาว ไม่ค่อยจะหวาน ไม่ค่อยเค็ม ไม่ค่อยอะไรเงี้ย ไม่ค่อยไป ไม่ค่อยกินเงี้ย ต้องอามาริ อามาริ แล้วต้องมีรูปไนนะ ตัวข้างหลังต้องแปลงร่างเป็นไนเสมอนะคะอามาริโออิชิคุไนไม่ค่อยอร่อยอามาริซามุคุไนไม่ค่อยหนาวอย่างเงี้ยอามาริทากะคุไนไม่ค่อยแพง แบบนี้นะเมตตานิส่วนใหญ่เมตตานิมักจะมาคู่กับไนเหมือนกันนะคะจะแปลว่าแทบจะไม่ ยกตัวอย่างเช่น แทบจะไม่มีจะเป็นเมตตานิไนเมตตานิ